สวัสดีชาวสกัดทุกคนด้วยครับอยู่ผมนะครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมในส่วนของ skin ฟรีคำอธิษฐานใบไม้ร่วงนะครับ ก็เป็นในส่วนของธีม Maple Front นะครับ ก็อย่าลืมมาคลิกเลือกรางวัลด้วยนะก็มีในส่วนของ skin แล้วก็เจ้าตัวของ Capheny นะครับ <laughs> ส่วนใหญ่ก็น่าจะเลือก skin กันไป เอ้ย เอฟเฟกต์วิ่งใบเมเปิล ดัมมา อันอื่นผมไม่แน่ใจว่าผมมีหรือยัง ก็เป็นในส่วนของเล่นโหมด 5v5 หรือจะอันดับ1ครั้งนะครับได้4แต้มแล้วก็ 5v5 หรือจะอันดับ กับเพื่อนนะได้3แต้ม จากนั้นในเกมโหมด 5v5 หรือจะอันดับ1ครั้งครับ3แต้มแล้วก็เล่นโหมด 5v5 หรือจะอันดับ5ครั้ง8แต้ม แล้วก็ login รายวัน10แต้มนะ ก็ อย่าลืมกดอธิษฐานด้วยนะครับมันก็จะ random มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะ random ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมีในส่วนของบัตรเช่าด้วยครับ Capheny เนาะ ตรงนี้เขาจะมาแบบ <laughs> สำหรับใครรวดเร็ว ใครรีบรีวิว skin ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยไปดูไอ้นี่กันส่วนคิรัวมาแล้วครับในส่วนของ skin ลาคอสเนาะใครสนใจอยากจ่ายสอยได้ส่วนผมขอผ่านเก็บงบประมาณไว้ก่อนคุราปิก้าเรารีวิวไปแล้วนะครับแล้วกล่องขั้นสูงก็ rate อยู่ประมาณ 0.25% นะครับ ใครมีดวงก็จัดแต่ผมไม่มีดวง เจ๊เหลียว ก็เป็นในส่วนของนี่นะครับสะสมใบเมเปิลรับ ไอเทมฟรีนะก็อย่าลืมมาทำในส่วนตรงนี้ด้วยครับก็เป็นในส่วนของ 5v5 จะดับ1ครั้งแล้วก็สังหาร minion นะครับให้ครบ10เนาะแลกรางวัลก็เป็นในส่วนของนี่ครับ ท่า warp นะเอฟเฟกต์ warp Maple Front 30 วันนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ Capheny Maple Front เป็นรูปโปรไฟล์เนาะ ก็อย่าลืมมาทำกันนะครับในส่วนนี้นะเป็นกิจกรรม ที่ทำง่ายไม่ได้ยากอะไรนะครับ คร่าวๆมานี้แล้วกันก็ไปดูท่าเปิดตัวของ Capheny กัน
ฉันสร้างเองกับมือเลยนะ เท่ใช่ไหมล่ะ
ก็เป็นในส่วนของ Maple Front Capheny นะครับก็เป็นในธีมของญี่ปุ่น ก็นึกสภาพเห็นหมวกไหมคล้ายๆทอนไหมครับผมว่าธีมนี้คล้ายๆกับทอนนะไอ ธีมของรถจักรไอ้น้ำอะแต่นี้เป็นในส่วนของ ธีมใบเมเปิลเนาะแล้วก็มีดารุมะด้วยมีหน้ากากด้วยนะครับมีหน้ากาก น้อน หมาน น้อนหมานเนี่ยน้องแมวน่าจะน้องแมวน้องหมาน มันแมวแน่ๆเลยล่ะน่ารักนะมี3หนวดด้วย ก็ ส่วนตัวมองว่าก็ออกแบบมาดูดีนะครับแต่ <laughs> เช่นเคยไม่มีเอฟเฟกต์แล้ว <laughs> คือ ROV นี่ข้อเสียอย่างเดียวเลยที่ผมรู้สึกได้นะคือไม่มีเอฟเฟกต์ โมเดลสวยอะไรสวยก็โอเคครับ สวยก็ว่าตามสวยนะ ไม่สวยผมก็จะคะแนน-4อย่างเงี้ย ตั้งแต่4นี่1ถึง4นี่คือแย่ ถ้าแต่ง5ถึง10คือดีหมดครับ อันนี้ก็ประมาณ7ถึง8เลยนะ ค่อนข้างดีนะครับ ดูดีมากเลยนะ รูป splash art ก็ไม่ได้แย่นะครับ splash art นี่ดีมากนะ คนออกแบบเขาค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดนะครับ ก็ค่อนข้างดีเนาะ ก็ปรับแต่งรู้สึกว่า skin นี้จะไม่มีนะครับ ก็จะไปด้วยเจ้าตัวแล้วกันครับ ก็ชอบเลยด้วยช่วยกันแชร์กด subscribe <laughs> กด subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปใหม่ครับส่วนจะเป็นคลิปแต่ต่อไปก็ฝากติดตามมันนะ วันนี้ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกัน เผื่อใครอยากให้เล่น HOK ก็บอกได้นะ แต่ช่วงนี้ก็มาลง ROV หนักๆหน่อย เพราะว่าอยากจะขึ้น100ดาวเร็วๆครับ ตอนนี้ยังติดอยู่ที่50กว่าดาว <laughs> เศร้า จากไปด้วยรูป splash art ของนางนะครับไป